ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา อธิบายถึงวิธีการติดตั้งตัวรางลิ้นชักรับใต้ soft ของ HAFELE ตัวนี้นะครับ ในอุปกรณ์จะมีรางหนึ่งคู่ซ้ายกับขวานะครับ แยกกันแล้วก็จะมีคลิปมาให้ตัวนี้ นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันน็อตจะมีเป็นน็อต เกลียวปล่อยมาให้ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ทีนี้ผมจะเล่าถึงวิธีการติดตั้ง ขั้นแรกนะครับ ก็คือการติดรางตัวนี้เข้าไปโดยที่จะต้องวัดระยะ เข้ามาจากแผงหน้าของลิ้นชัก สามสิบเจ็ด มิลนะครับ วัด สามสิบเจ็ด มิล แล้วก็ mark ตำแหน่งไว้ เสร็จแล้วก็ ยึดรางตัวนี้ เข้าไปใช้รูนี้นะครับ เข้ากับตำแหน่ง สามสิบเจ็ด ที่ mark ไว้ แล้วก็ อีกอันนึงยึดที่รูสุดท้ายได้เลยครับ ทำแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ยึดรางเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ จะ อธิบายถึงวิธีการตัดไม้ของ การทำรางลิ้นชักนะครับขั้นแรกตัวแผงข้างทำความยาวของแผงข้างตรงนี้ครับเท่ากับความยาวของรางเลย รางอันนี้ยาว สามสิบ เซนแผงข้างตัวนี้ ก็ตัดยาว สามสิบ เซนเหมือนกันต่อมาก็คือความสูงของแผงข้างตัวนี้ต้องทำความสูง ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ต้องการเลยว่าจะทำสูงขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องทำให้มันอมแผง ล่างลงมาประมาณหนึ่งเซน อันนี้ก็คือจบของแผงข้างนะครับทีนี้ต่อมาก็คือแผงล่างพื้นล่างนะครับ ความยาวก็คือให้เท่ากับความยาวของรางแต่ว่าอาจจะต้อง เผื่อระยะความหนาของแผงหลังเข้าไปด้วย ก็คือสามสิบลบกับความหนาแผงหลังที่ หนึ่งจุดหก มิลนะครับส่วนความกว้างของแผงล่างอันนี้หาได้จากระยะ ที่ติดรางไปแล้ว นะครับก็คือระยะ จากขอบนี้ถึงขอบนี้ นะครับ อันนี้จะยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนต้องเผื่อไปอีก ห้า มิลก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า ก็คือความกว้างของตัวแผง ล่างตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ ประมาณนี้สรุปก็คือความยาวของรางลบด้วยความหนาแผงหลัง ความกว้างเท่ากับระยะลิ้นชักบวกไปอีก ห้า มิลนะครับประมาณนี้ก็คือเสร็จของตัวแผงล่าง ส่วนแผงหลังจะต้องพิเศษนิดนึงก็คือจะต้องมีเว้าระยะตรงนี้เข้าไป เป็นระยะนะครับสามเซน ตัวนี้ สามเซนแล้วก็ สูงขึ้นมาหนึ่งเซนก็คือทนชนกับระยะเท่ากับแผงล่างตัวนี้ ประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะให้เนี่ยครับมันฟิตเข้ากับตัวรางพอดีจะไม่ให้ไม่ให้มันขยื่นหรือขยื่นได้น้อยที่สุด ก็ได้แผงหลังแล้วแผงหน้าก็คือตามระยะของที่มันมีเลยทีนี้วิธีการติดตั้ง ก็จะต้องติดคลิปตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับโดยที่คลิปติดตั้งโดย ให้ ชนกับ แผงข้างตัวนี้เลย แล้วก็ ปกติแล้วมันต้องมี ตัวหน้าลิ้นชักตรงนี้มาเราจะสมมติว่านี้เป็นหน้าลิ้นชักก่อนเพื่อติดตัวคลิปนี้เข้าไปให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือให้ชนแผงหน้าลิ้นชักแล้วก็ชนแผงข้าง แล้วก็ยึดน็อตได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือจับชน จับชนแผงหน้าแล้วก็แผงข้างแล้วก็ยึดน็อตเลย อ่าทีนี้ อาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้า แผงล่างตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม้หนาแบบนี้ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันครับก็คือเราต้องเปลี่ยนจากวิธีการยึดที่พื้น ยึดที่พื้นลิ้นชักมายึดที่ด้านข้างตรงนี้แทนจะมีรูไว้ให้เหมือนกัน สองรูก็ใช้กับยึดที่ ในกรณีที่แผงไม้เป็นแผงไม้บางได้นะครับ อ่ะทีนี้เรายึดคลิปเสร็จแล้ว ต่อมาก็คือลองใส่เข้ามา มันจะยังติดตั้งไม่สมบูรณ์เพราะว่าเรายังไม่ได้เจาะรูที่แผงหลังตรงนี้ สองรูเพื่อให้ฮุกตัวนี้มันเกี่ยวเข้าไปได้ แล้วก็มาร์ก ระยะตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะเสร็จแล้วเราก็ เอามาเจาะรู ดอกสว่านที่ใช้คือดอกหกมิลนะครับลึกประมาณ เซนหนึ่งก็ได้ครับ คร่าวๆให้ให้ฮุกมันเข้าเกี่ยวเข้าไปได้ก็พอ จากนั้นเราก็ ใส่ตัวลิ้นชักเข้ามา จะเห็นว่า ฮุกจะเกี่ยวเข้ามากับตัวรูนี้พอดีแล้วก็จะมีเสียงคลิป นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วที่เหลือแค่ปิดหน้าลิ้นชักเข้ากับตัว ลิ้นชักตัวนี้แค่นั้นเองส่วนตัวคลิปทำงานยังไงก็คือตัวคลิปมันจะล็อกเข้ากับราง แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีปลดก็แค่กดตัวนี้ แล้วก็ปลดลิ้นชักออกมาได้แล้วส่วนวิธีการปรับนะครับ สำหรับลิ้นชักตัวนี้จะปรับได้เออหนึ่งทิศทางครับขอโทษ ซึ่งก็คือระยะตรงนี้ สามารถปรับลิ้นชักขึ้นลงได้เมื่อดันตรงนี้แล้วลิ้นชักจะสามารถปรับขึ้นลงได้ ส่วนการปรับระยะซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังอาจจะต้องปรับที่ตัวตอนติดหน้าลิ้นชักตัวนี้แล้วก็ปรับให้ได้ระยะ ได้แก็บเท่ากันนะครับเพื่อความสวยงาม อ่ารางลิ้นชักตัวนี้ก็ติดตั้งประมาณนี้ครับจบแล้ว